การแข่งขัน PGC มันเป็นการแข่งขันชิงแชมป์โลกของเกม PUBG ที่ได้รวบรวมเหล่าบรรดาทีมระดับท็อปของโซนต่างๆ มาเผชิญหน้ากันเพื่อเฟ้นหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น และในวันนี้ทาง Bangkok Esports ก็จะพาท่านผู้ชมไปเปิดประวัติหนึ่งในผู้เล่นจากไทย ที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ อย่าง PGC 2021 ที่กำลังจะมาถึง นั่นก็คือ Conaxy จากสังกัดทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Esports ว่ากว่าที่ตัวของน้องบีนจะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ ตัวของเขาจะต้องผ่านอะไรมาบ้าง และถ้าหากทุกคนพร้อมกันแล้วก็เรามาฟังประวัติจากปาก Conaxy ไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ลด 17%โปรโมชั่นตอนนี้สำหรับผู้ชมช่อง Bangkok Esports ซื้อแก้วพร้อม G Fuel 72 ตอนนี้ จากราคา 1,148 บาท เหลือเพียง 950 นิดๆเท่านั้น ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดมากนะครับ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G Fuel สิครับ 15 แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า 30 รสด้วยกัน แม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน GN Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ Conaxy หรือว่าบีนในช่วงวัยเด็กนั้นก็ต้องบอกเลยว่า เขาเป็นหนึ่งในเด็กที่ได้มีเกมคอนโซลเป็นของตัวเองตั้งแต่ยังเด็ก เนื่องจากว่าคุณพ่อของเด็กชายบีนนั้น มักจะเดินทางไปยังต่างประเทศบ่อยๆ และเขาก็มักจะนำของฝากจากต่างประเทศมาให้ด้วย หนึ่งในนั้นก็คือเครื่องเกมคอนโซล นั่นจึงทำให้เด็กชายบีนได้พบกับวิดีโอเกมเป็นครั้งแรกในตอนนั้นนั่นเองครับ
สวัสดีครับผมนายกฤษดามะมงคลนะครับผมชื่อเล่นชื่อบีนนะครับตอนนี้อยู่เป็นผู้เล่นให้สังกัดทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะครับผมชื่อในเกมก็ Conaxy นะครับตอนนี้ผมอายุ20 21ปีแล้วครับผมก็ต้นปีหน้าก็เป็น22ปีแล้วครับเริ่มเล่นเกมถ้าเอาจำความได้ก็ตั้งแต่ประมาณ8ขวบ9ขวบครับผมเป็นเกมแนวคอนโซลครับเพราะว่าตอนนั้นพ่อไปต่างประเทศบ่อยครับแล้วตอนกลับมาเขาจะซื้อแบบพวก
ครับ
Xbox มาให้ซื้อพวกเกม โซมาให้เราเล่นเพราะตอนนั้นเป็นเด็กติดบ้านครับไม่ค่อยได้ออกไปไหนก็เลยเล่นแต่เกมแล้วพอทีนี้ก็ เริ่มติดเกมมาขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆจนมีช่วงเวลาหนึ่งคือครอบครัวผมเปลี่ยนอาชีพไปทำร้านอาหารต้องประมาณ12ขวบ13ขวบ ทำ ร้านอาหารมา2ร้านแต่ว่า ทุกร้านที่แม่ทำเนี่ยจะมีร้านเกมอยู่ข้างๆเต็มไปหมดเป็นร้านคอมพิวเตอร์คือตอนนั้นผมก็ไปเริ่มเล่นคอมพิวเตอร์แล้วก็รู้สึกว่าเริ่มชอบเกมอะครับ เริ่มชอบเริ่มติดเกมมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนถึงขั้นโดดเรียนไปเล่นเกมอะไรเลยอย่างงี้ครับอ๋อถ้าชอบๆเลยอะครับก็จะเป็นGTA ครับ San Andreas ตอนนั้น ครับผมก็จะมีพวกเกมยิงครับเกมยิงทั่วไปคือผมเป็นคนตอนเด็กเป็นคนที่ชอบเล่นเล่นเกมยิงมากเกมยิงปืนที่มันเกี่ยวกับปืนอะผมชอบหมดเลยเขาเรียกว่าไงอะเหมือนดูหนังกับพ่อแล้วก็แบบชอบการแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยครับตอนเด็กๆก็เลยแบบชอบแบบต้องเกมยิงเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าตอนเด็กๆก็เล่นประมาณ7ชั่วโมงต่อวันน่ะครับ
โอ้โฮเยอะเหมือนกันนะ <chuckles>
ใช่ครับ ถึงขั้นแบบบางครั้งขโมยตังค์แม่ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับเอาง่ายๆตอนนั้นเราเป็นเด็กแบบเด็กหัวเกรียนเลยอะพี่
อ๋อ
<chuckles> เป็นเด็กไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยครับ
ตอนนั้นที่ว่าเหมือนมีร้านคอมข้างๆร้านอาหารใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ตรงข้ามร้านอาหารเลยครับวันไหนขายดีแม่ก็ให้ตังค์ไปเล่นเกมอะครับวันไหนแม่ขายไม่ดีก็ขโมยตังค์แม่ไปเล่นเกม <chuckles> แย่ ถึงขั้นแบบโดดเรียนอะครับมีกระเป๋าเป้มาตื่นมาตอนประมาณ7 โมงอะครับ มันมีร้านเกมตรงหนึ่งคือร้านเกมหน้าบ้านเล่นไม่ได้แล้วแต่มันมีร้านเกมซอยถัดไปอะครับที่มันอยู่ท้ายๆหน่อย ก็บอกแม่ไปโรงเรียนไม่ต้องไปส่งก็วางกระเป๋าไว้หลังตึก นั่งมอเตอร์ไซค์ไปร้านเกมไปรอตั้งแต่7 โมงเล่นจนถึงบ่าย 2ก็กลับมาเอากระเป๋าแล้วกลับไปหาแม่ว่าเล่นเสร็จแล้ว
แล้วทำเมื่อกี้มันไม่โดนอะไรเหรอแบบหรือที่โรงเรียนตามอะไรเงี้ย
โดน โดนครับคือโรงเรียนเขาก็คิดว่าผมป่วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตอนเด็กผมมีฉายาแบบป่วยการเมืองอะ <chuckles> ป่วยแบบ ป่วยปลอมๆอะครับพี่เออ แล้วทีนี้ความก็แตกตอนที่พี่ไปเจอกระเป๋าหลังตึกอะครับก็เลยโดนว่าโดนดุหนักอยู่นี่ก็ยังเล่นเกมได้ปกติแม่ก็ยังให้เล่นอยู่ เพราะว่าแบบอย่างน้อยก็ไม่ต้องคือต้องเท้าความก่อนครับว่าพ่อแม่ผมเขาไม่ค่อยให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอะครับซึ่งถ้าทางไหนมันดีกว่าอีกทางเนี่ยเขาก็จะช่วยตลอดครับผมใช่
อืม
แต่แล้วเมื่อเด็กชายบีได้เติบโตขึ้น ก็ได้มีช่วงหนึ่งที่คุณพ่อของเด็กชายบีนั้น ได้พาตัวของเขาไปเดินเล่นยังงานอีเวนต์เกมสุดยิ่งใหญ่ของประเทศไทย อย่างงาน Thailand Game Show ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เด็กชายบีนั้น ตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในบูธของเกม MOBA สุดฮิตในไทย อย่างเกม HoN เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชื่นชอบในเกมดังกล่าวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และด้วยบรรยากาศการแข่งขันที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้บีนเริ่มที่จะสนใจในเส้นทาง e-sport ขึ้นมา
พอช่วงมันมี Thailand Game Show ช่วงหนึ่งครับที่ไบเทคตอนนั้นผมอายุประมาณป5ป6พ่อผมเขาว่างอะครับตอนนั้นเหมือนพ่ออารมณ์ดีอะไรไม่รู้ก็พาผมไปเดินเที่ยวที่งานแล้วทีเนี้ยมันเหมือนจุดตรงนั้นมันจุดเริ่มต้นชีวิตทั้งหมดของผมเลยคือมันมีเวทีบูธของเกม HoN น่ะครับ ซึ่งเสียงมันเสียงนักพากย์เสียงผู้เล่นมันแบบมัน impact อยู่กับเราอะครับผมซึ่งมันเชื่อมันเท่มากเลยนะมันจะมีโอกาสไหมที่ผมจะได้เล่นอย่างงี้ตอนนั้นผมก็คิดว่ามันไม่น่ามีโอกาสนะครับสำหรับตอนนั้น แต่ว่ามันเป็นไฟไหมมันเป็นไฟครับพอช่วงประมาณม3ม4อย่างเงี้ยก็เริ่มห่างหายกับคอมแล้วเพราะว่าตอนนั้นต้องแบบว่าธุรกิจไม่ค่อยดีอะครับซึ่งก็ไปอยู่บ้านแถวสมุทรปราการแทนซึ่งตอนนั้นคอมก็ไม่มี อะไรก็ไม่มีก็ทนเล่นคอนโซลไปเรียนไปพอมีจังหวะหนึ่ง เหมือนผมไปถามวินอะว่าพี่มีร้านเกมแถวนี้ไหมพี่ก็บอกมีร้านเกมอยู่แถวนี้อยู่ซอยหนึ่งมันก็ปลุกไฟผมขึ้นมาอีกโอ้โฮได้กลับไปเล่นเกมอีกครั้งหนึ่ง พอได้กลับไปเล่นเกมอีกครั้งหนึ่งคือตอนนั้นก็อายุประมาณม4ม5แล้วอะครับมันก็ยังเล่นแล้วสนุกอยู่อะแต่ตอนนั้นไม่ได้มีคิดในหัวในแข่งนะครับ แล้วพอมีช่วงหนึ่งแม่ไม่อยากให้ออกไปข้างนอกแล้วแม่ก็ซื้อคอมมาให้ผมเครื่องหนึ่งทีนี้ปุ๊บมันก็มีเกมหนึ่งชื่อ Infestation
อ๋อ
เกม
อ๋อ
เป็นเกม WarZ ใช่
ยิงซอมบี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเกมนั้นก็เป็นเกมสนุกเหมือนกันซึ่งเป็นเกมยิงด้วยแล้วมันมีอย่างหนึ่งคือตอนนั้นรู้ว่าเกมเนี้ยมันมีแข่งด้วย ซึ่งเพื่อนผมที่เคยเรียนตอนประถมด้วยกันน่ะมันก็ ประสบความสำเร็จได้ที่2ของรายการนี้อะครับ ซึ่งผมเฮ้ย ในเกมนี้มันแข่งได้ด้วยเหรอมันสามารถหารายได้ได้ด้วยเหรออะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบ ลองเล่นลองแข่งดูอะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ได้ทีมไปอยู่ อันนี้คือจะเป็นรายการแรกเขาเรียกว่าเป็นรายการแรกในชีวิตตอนเริ่มต้นเส้นทาง e-sport คือตอนนั้นเพื่อนชวนไปแข่งนะครับผมก็แข่งมาก็แพ้บ้างอะไรบ้างครับคือส่วนใหญ่มันจะแพ้มากกว่าสำเร็จครับในเส้นทางเนี้ยนะครับจนมีทีมแบรนด์หนึ่งเขาเรียกว่าทีมสปอนเซอร์เขาสนใจในกีฬาครับ Logitech G Host เขาก็มาดึงตัวไปเล่นด้วยกันนะครับผมก็ตอนนั้นสามารถคว้าแชมป์ Infestation Thailand Pro League ได้ครั้งแรกครับเป็นแชมป์แรกในชีวิตเลย
หลังจากที่ทาง Conaxy สามารถคว้าแชมป์รายการ Infestation มาได้ นั่นก็เหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้น ให้ไฟในตัวของบีนได้ลุกโชนขึ้นยิ่งกว่าเดิม และด้วยการที่เกมใน Battle Royale อย่าง PUBG เริ่มจะเป็นที่นิยมแล้วนั้น มันก็ทำให้ Conaxy เริ่มที่หันมาสนใจในการแข่งขันดังกล่าวด้วย
คือตอนนั้นผมมีความคิดอยู่เพราะว่าตอนนั้นเกม PUBG เนี่ยมันกำลังบูมในไทยมากๆช่วงประมาณ2018อะครับ2018นะครับผมกำลังบูมมากผมก็เลยตัดสินใจว่าผมแข่งจบเกมนี้เนี่ย จะเดินไปสายอาชีพนี้ต่อดีกว่าเพราะว่าผมคิดว่ามันไปได้ไกลมากๆก็เลยตัดสินใจแข่งเกมนั้นจบแล้วก็ย้ายมาเกม PUBG ครับคือช่วงนั้นเป็นช่วงทรหดสำหรับผมมากครับเพราะว่ามัน เราเป็นผู้เล่นใหม่อะครับเราไม่มีพื้นฐานเราไม่มีประสบการณ์เราไม่ได้เก่งขนาดที่ว่า เราสามารถฟอร์มทีมไปแข่งกับคนอื่นได้คือตอนนั้นผมเพิ่งเข้ามาเล่นได้เอ๊ยคือเข้ามาแข่งได้ประมาณ เดือนหนึ่งอะครับแต่ว่าต้องการหาทีมนู่นนี่นั่นเหมือนร้อนวิชาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเคยโพสต์หาคุณสมบัติคนเข้าทีมอะครับ จนเกิด drama ใหญ่แล้วซึ่งตอนนั้นผมก็เป็นเด็กที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็เหมือนพิมพ์เหมือนตามเกมเก่าที่เราเคยหาคนเข้าทีมมันก็ประมาณเนี้ยครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็เป็น drama ที่แบบว่าเฮ้ยเรามาใน community ใหม่เราเข้ามา community ที่มันมีทั้งใหญ่ทั้งคนแม่งกล้าพูดกล้านู่นกล้านี่มันก็เลยแบบทำให้เรารู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่าไงเครียดอะช่วงนั้นมันโดน drama แบบอะไรแบบ drama เต็มไปหมดเลยอะครับถือว่าตอนนั้นทำทีมมาแล้วก็อยากจะเลิกแข่งณตอนนั้นเลยครับเพราะกระแส drama ตอนนั้นนะครับใช่
อย่างไรก็ดี หลังจากที่ Conaxy สามารถผ่านดราม่าดังกล่าวมาได้ ตัวของเขาก็ได้เข้าสู่สังกัด First Esport ซึ่งเป็นทีมที่เพื่อนของ Conaxy ได้ร่วมกันก่อตั้งขึ้นมา
แล้วที่ว่าได้เข้ามาสังกัดใหญ่ๆของ PUBG นี่คือยังไงล่ะ
ช่วง ช่วงนั้น <coughs> พอ Logitech G Host เนี่ยไปไม่รอดใช่ไหมครับผมก็ออกทีมมาไปอยู่ First Esport อยู่กับเพื่อนเพื่อนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ผมสนิทพอสมควรนะครับรู้สึกแบบมันมีความเป็น professional มากขึ้นนะครับผมก็ได้เล่นกับเพื่อนๆพวกนี้ครับก็แข่งมาสักพักก็คว้าแชมป์บ้างพลาดแชมป์บ้างก็ร่วมสู้ร่วมอะไรกันมานานครับผมจนไปหาสังกัดที่ support เราได้ดีกว่า ก็ตอนนั้นเราก็ไปยื่นขอสังกัด Mega Esports เราก็ได้ Mega Esports มาเป็น สังกัดของเราอะครับเราคัดได้เข้าไปในหลายรายการมากเลยไม่ว่าจะเป็นคัดไป มาเก๊าคัดไปตัวแทน SEA คัดไปแข่งนู่นนี่นั่นคัดแข่ง Pro League ซึ่งท้ายแล้วก็ <chuckles> ไม่ประสบความสำเร็จสักอย่างเลยครับในช่วงนั้นเพราะว่าจากที่ผมอยู่มาตอนนั้นมันเราแข่งด้วยกันนะครับเหมือนทีมมันไปต่อได้แค่นี้แล้วอะครับ บางคนก็เหมือน passion ไปด้วยบางคนก็เหมือนแบบ มีอะไรทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยออกทีมณตอนนั้น ผมก็ไปอยู่กับDay Trade แข่งไปแข่งมาผมก็ชวนเพื่อนผมมาทำทีม เหมือนดึงเพื่อนจากหลายๆฝั่งอะครับมาทำทีมด้วยกันนะครับผม เพื่อนที่แบบผมมองว่ามันเป็นแบบ นี่ passion ทางเดียวกันคนที่มีแบบความตั้งใจมากๆอะครับมารวมอยู่ด้วยกันนะครับผมจนเป็นทีมตอนนั้นก็เป็นสังกัดอีกสังกัดหนึ่งคือ Day Trade ครับ
แล้วตอนที่เรายังอยู่เดทเทนี่คือช่วงเนี้ยครับเรายังเรียนไปด้วยหรือเปล่าหรือว่าเรา drop มาแล้ว
ช่วงนั้นก็ยังเรียนมกรุงเทพอยู่ครับยังเรียนมกรุงเทพตอนนั้นอยู่ Day Trade เรียนมกรุงเทพแล้วก็ทำอาหารขายให้กับคนในคอนโด
อ๋อทำอาหารขายด้วย
ซึ่ง ใช่คือช่วงเย็นผมจะไปซื้อตอนนั้นทำอาหารคลีนมันง่ายสุดแล้วซื้ออกไก่ผมซื้อผักมาทำ คือแข่งซ้อมอยู่ปุ๊บ ตายปุ๊บ ไปทำไปหมักไปทำไก่เรียบร้อยแล้วก็มาซ้อมอีกตาหนึ่งซ้อมอีกตาหนึ่งแล้วก็ลงไก่ย่างเหมือนแบบ ใช้เวลาว่างพวกนั้นให้มันมาทำแบบรายได้เสริมในช่วงนั้นด้วยครับผม
แล้วช่วงในช่วงการที่เราอยู่เดทเทนี่เป็นไงบ้างฮะ
Day Trade เป็นทีมที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จได้ไวมากๆในช่วงนั้นเพราะว่าด้วยฟอร์มทีมเพื่อนๆผมด้วยแล้วก็ การ support ของสังกัดด้วยครับผม ว่าตั้งแต่ผมแข่งมาเนี่ยในช่วงนั้นนะครับ Day Trade น่าจะเป็นทีมที่ boost ความสำเร็จ boost ความประสบความสำเร็จให้ผมมากได้มากสุดแล้ว แล้วผมแข่งรายการใหญ่ๆ3รายการของให้กับ Day Trade แค่เนี้ยครับมันก็เหมือนแบบ เหมือนเราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรมาเยอะมากๆอะครับหลังจากนั้นมีปัญหาภายในทีมนิดหน่อยครับผมก็เลยโดน ออกทีมมาตอนนั้นก็เครียดมันก็เครียดเพราะทีมกำลังลงตัวได้โอเคมากๆพอรุ่งเช้ามาก็มีพี่ คนหนึ่งครับสนใจในตัวผมก็โทรมาชวนโทรมาร่วมบุรีรัมย์เนี่ยแหละ อันนี้คือดึงเข้าตัวหลักแล้วก็คือเขาบอกว่าตอนนั้นคือมันเป็นช่วงเขาเรียกว่า Free Agent นะครับ นักกีฬาหลายทีมก็ยังอยู่แบบว่ามีฟรีบ้างมีอะไรบ้างก็รวมๆกันมาครับ สุดท้ายแล้วก็ได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของ ผู้เล่นหลักของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ
เลยครับแล้วตอนนี้เรายังเรียนอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ drop อยู่ครับผมเพราะว่า drop ในที่นี้คิดว่าเพราะว่าช่วงต้นปีที่แล้วผมได้ไปแข่งที่ เกาหลีอะครับชิงแชมป์โลก ก็คือเวลาเรียนกับเวลาแข่งเนี่ยมันคือตอนนั้นมันแข่งน่าจะหนักอยู่แล้วอะครับผมเลยไม่เอา balance ดีกว่าผมเลยคิดว่า ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มันเต็มที่ก่อนดีกว่าครับผมให้สุดๆไปเลยอะครับเพราะว่าทุนตอนนี้ที่ผมเรียนคือผมได้ทุนฟรีจากหอการค้า ครับผมก็เลยเบรกไว้ก่อนดีกว่าแล้วมาทำกับตรงนี้ก่อนครับผม เหมือนโอกาสชีวิตแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆอะครับพี่ <chuckles> ใช่ครับผมเลยเลือกสิ่งที่มันคุ้มค่ากับตัวผมมากที่สุดอะครับพ่อแม่ก็โอเคครับเพราะตอนนั้นพ่อแม่ยอมรับแล้วครับผมเพราะว่าตั้งแต่ ร่วมทีมมาก็เหมือนประสบความสำเร็จเหมือน ทำให้เขาเห็นนะครับพอทำให้เขาเห็นเขาเชื่อใจเขาก็มั่นใจเขาก็อยากทำอะไรก็เลือกเลยเขาคอย support อยู่แต่ส่วนตัวผมคิดว่าผมอยากทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งตอนที่ยังมีโอกาสทำให้มันเต็มที่ที่สุดเพราะสุดท้ายแล้ว อายุผมมากขึ้นโอกาสแถวตอนเนี้ยคือผมจะเริ่มหมดไปโดยที่ผมยังไม่ได้ทำมัน ผมว่ามันน่าเสียดายกว่าอะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วการเรียนเราไม่แก่เกินเรียนนะครับถ้าเราจะกลับไปเรียนกันจริงๆอะครับการเรียนมันไม่ได้หายไปไหนเลยอะครับอยู่ที่เราด้วยสุดท้ายแล้วมันก็เป็นการเรียนรู้ชีวิตด้วยอะครับ
แล้วตอนนี้คือในอนาคตเราคิดว่าเรามีแผนยังไงต่อเราจะเล่น PUBG ต่อไหมหรือว่าเรามีแผนจะอาจจะไปเล่นเกมอื่นหรือว่าไม่ได้แข่งแล้วไปเป็นสตรีมเมอร์อย่างเดียวหรืออะไรเงี้ย
ก็คง ตอนนี้คือผมเป็นนักแข่งกับสตรีมเมอร์ด้วยอะครับ
ครับ
ก็ซึ่งมัน balance make sense กันอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นงานที่มันเชื่อมกันได้อยู่แล้วครับ แต่ถ้า คือผมจะแข่ง PUBG จนกว่าเกมมันจะปิดหรือไม่ผมก็ไม่ไหวแล้ว ตอนนั้นผมอาจจะเป็นแบบว่าไปเป็นผู้ช่วยเป็นโคชเป็น Analyst เป็นไปช่วยงานหลังบ้านที่ไม่เกี่ยว E-sport หรือถ้าไม่ดีจริงๆผมก็มีความคิดหนึ่งเหมือนกันว่ามีเงินเย็นสักก้อนเนี่ยก็ไปเล่นเทรดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เราไม่ได้มีแผนแบบจะเปลี่ยนเกมไปทำไปเล่นเกมอื่นอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่ครับไม่คิดว่าการที่จะเป็น Pro Player ในเกมหนึ่งมันต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับซึ่งถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยสุดท้ายแล้วเราตามช้ากว่าคนอื่นแน่นอนครับ ก็ มันจะมีช่วงหนึ่งช่วง AK AK คูณ6ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ผมเล่น AK คูณ หนักมากแบบเหมือนผมเล่นแล้วมันโอเคอะครับแล้วคนดูก็ ผมก็ไม่รู้ผลพลอยได้มาจากไหนเหมือนกันเพราะคนดูก็ชอบในการเล่นผม ซึ่งตอนนั้นผมเป็นคนไทยที่เล่น AK คนแบบว่าบ่อยสุดอะแทบไม่ค่อยเห็นคนอื่นเล่นเลยครับ เลยผมเล่น AK บ่อยมากจนเป็นที่จดจำแบบหลายๆช็อตอะครับ พอช่วงหลังมาก็ คนเริ่มจดจำ รอบหนึ่งก็คือล่าสุดเลยก็คือรอบที่ไปเกาหลีใต้ครับที่ตอนนั้นเวทีแชมป์โลกคือทั้งทีมตายเหลือผมคนเดียวแล้วเหลือผมกับทีมเวียดนาม2ครับ แล้วเหมือนแบบ ก็ทำช็อตปาฏิหาริย์ได้ครับก็เลยแบบเป็นช็อตที่ best moment ที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับอันนั้น แล้วคนก็จดจำในตรงนั้นด้วยครับผมไอ้เดี๋ยวกูพามึงเข้ารอบเอง <chuckles> ครับผมครับมันก็กลายเป็นคำที่แบบเขามาใช้กันก็รู้จักมากขึ้นนะครับ
เราเหลือ Conaxy ดวลกับลองเคของ DSG กับเฟอร์กัสครับท่านผู้ชม
1-2แล้วท่านผู้ถามจริงๆเถอะท่านผู้ชม
แล้วผมบอกเลย Conaxy ในของแสลงเวียดนามของแสลงเวียดนามลองเคกับแฟด
วู้
Conaxy ชิดหน้า Conaxy แบริวคูณ2ไฟติดป๊อป smoke ไปคอนเนซี่ฉีกสายออกมาของแสลงเวียดนาม
โอ้โห
AK เคยเก็บ4มาแล้วดูมา Conaxy ชิดขวา และเห็นมากดมาไม่เขาหลบทันวงฟ้าเดินหลัง
โอ้โห
Conaxy ป๊อป smoke อีกลูกหนึ่ง
มันจะเป็น moment แบบไหนแล้วตอน1-2นี่ตอนนี้ Conaxy จะใจเต้นขนาดไหนครับเราดูครับ DXG ก็อยู่ที่สูงกว่าด้วยนะครับ
แล้ว Conaxy แฟดขึ้นสูงแฟดขึ้นสูงพลิกขวามา Conaxy กดมาครึ่งหลอดเข้า
เฮ้ย
smoke มา Conaxy ฉีกซ้ายออกมา reload นิดหนึ่งแบริวคูณ2ของ Conaxy ชิดมาหน้าต่อหน้าแล้วคุณมาแล้ว headshot ออกมากันแล้วคอนโทรมา
โอ้
Conaxy ครับท่านผู้ชม
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ
พระเจ้าช่วย
นี่ไงล่ะโอ้โหน้ำตามันจะไหลนะผู้ชม โอ้โห Conaxy ฮะเหลือคนเดียวฮะ โอ้โหพาทีมเข้าสู่ Weekly Final จนได้แล้วมีทีมไทยทั้งหมด 3 ทีมครับ
โอ้โหผมจะร้องไห้ฮะ
<laughs>
โอ้นี่คือภาพที่ผมอยากเห็นที่สุดคือ winning moment ของ Conaxy ครับ
โอ้โห DXG ฮะนี่ครับความแตกต่างกัน
ขอบคุณครับฮะผมพูดจริงๆครับขอบคุณครับฮะ
โอ้โห
และนี่คือประวัติของน้องบีน Conaxy เจ้าของสมญานามของแสลงเวียดนาม ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการ balance สิ่งต่างๆในชีวิตนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือการได้ลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองรัก เช่นเดียวกับน้องบีน Conaxy ซึ่งจากนี้ต่อไปเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่า การแข่งขัน PGC 2021 ที่กำลังจะมาถึงนั้น ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตจะทำผลงานออกมาได้ดีขนาดไหน ก็ต้องคอยติดตามชมกันต่อไปครับ
เส้นทาง e-sport นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะผิดหวังมากกว่าความสำเร็จนะครับผมก็ อยากให้ทุกคนอย่าถอดใจให้ฮึดสู้ไปกับมันครับท้ายแล้วผลที่ออกมามันจะงามเสมอครับผมก็สู้ๆนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราใน PGC ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง Conaxy ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ
เหมือนเดิม หากเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ